สนับสนุนโดย กรีนไซเบอร์
ผมชื่ออนุภาพรหมณะนะครับ อาชีพก็รับราชการ โรคที่เป็นก็คือเป็นมะเร็งนะครับ มะเร็งที่ ต่อมน้ำลายที่ บริเวณเพดานปากนะครับ ก็เลยต้องผ่าตัดเอา กระดูกเพดานปากแล้วก็ฟันบางส่วนออกไปประมาณครึ่งปากด้านบนนะครับ ก็นี่ก็คือแล้วก็ต้องใส่เพดานปากเทียมแทนครับ ก็อาการตอนแรกๆเลยก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตปกติธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็แต่ว่าก็ไม่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ อาการตอนแรกที่เจอก็คือมันเหมือนกับว่าเราเป็นร้อนใน ร้อนในแล้วมันมีก้อนเนื้อขึ้นที่ตรงเพดานปากแล้วเอ๊ะลิ้นเราแตะโดน เราก็พยายามหายามาทานไปเอ๊ะมันก็ไม่หายมันก็ยังเป็นก้อนเนื้อแล้วก็มีลักษณะมันค่อยๆโตขึ้น ค่อยๆโตขึ้น พอเรามีความสงสัยเราก็ไปหาหมอ หมอเขาก็ส่งไป ตรวจ ส่งไปตรวจแล้วก็มีการตรวจชิ้นเนื้อ ตรวจชิ้นเนื้อแล้วหมอก็บอกสงสัยว่า น่าจะเป็นเนื้องอก น่าจะเป็นเนื้องอก แต่ตอนนั้นเราก็ยังไม่มีการฟันธงว่าเป็นเนื้อร้ายอะไร เราก็เลยเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลหมอคุณหมอเขาก็ ตรวจชิ้นเนื้อแล้วก็ รายงานผลชิ้นเนื้อว่าเป็นเนื้อร้าย ก็เป็นมะเร็งก็ต้องเข้ารับการผ่าตัด แล้วก็ต้องคุณหมอเขาจะเตรียมโปรแกรมไว้ว่านอกจากผ่าตัดแล้วก็จะต้องมีการทำรังสีรักษานะครับ หรือว่าที่เรียกว่าฉายแสง แล้วก็ทำเคมีบำบัดหรือว่าคีโม แต่ว่าตอนที่หลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ย ก็ได้เข้าไปหาคุณหมออีกครั้งหนึ่งเพื่อเตรียมการทำฉายรังสีผลว่าคุณหมอก็ให้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ คือเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตอน เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ย มันปรากฏว่ามันมีเนื้อร้ายเหลืออยู่ แล้ว มันขึ้นไปข้างบน ว่าง่ายๆ คือมันขึ้นไปข้างบน คุณหมอเขาที่ฉายรังสี เขาก็พิจารณาแล้วเขาให้ทางเลือกมาสองทาง คือทางแรกให้ผ่าตัดใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ทางเลือกทางที่สอง ก็ให้ฉายรังสีเลย แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าจะใช้วิธี ฉายรังสีแบบสามมิติ แล้วก็แต่ว่ามันจะต้องถูกลูกตาแน่นอน ลูกตาข้างซ้าย ลูกตาข้างซ้ายนี่คือยังไงก็ต้องบอด คือ วิธีทางเลือกแรกที่ให้ผ่าตัดก็คือให้เอาออกหมดเลย ตาข้างนี้ก็เอาออกไป แล้วก็ค่อยมาฉายรังสี แล้วก็อีกอันก็คือฉายรังสีแล้วก็ โดยโดยที่มันตาอยู่ แต่ว่ามันก็จะโดนลูกตาแล้วลูกตาก็เซลล์ประสาทตาจะค่อยๆเสื่อมแล้วก็บอดลงไปในที่สุด ก่อนจะผ่าตัดเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ยังไม่เจ็บมาก แต่ว่ามันมันจะเป็นก้อนขึ้นมา แต่ว่าที่จะรู้สึกได้ก็คือว่าเวลาตอนที่เรานอนนะครับ มันจะเหมือนมีใครเอาเหล็กแทงเข้าไป แทงขึ้นไปเลย เอาเหมือนเอาเหล็กแทงขึ้นไปเลย ประมาณนั้นเลยว่า มันเจ็บๆร้อนๆขึ้นข้างบน จนบอกไม่ถูก คือมันรู้ว่าเป็นมะเร็งแล้ว ตอนนั้นมันคงจะทุกข์ใจด้วยแหละ มันก็เลยเจ็บขึ้นมา เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันก็ไม่เจ็บนะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นก้อนนะแต่ว่าพอพอเรามารู้ตัวว่าเป็นมะเร็งมันรู้สึกเจ็บทรมานขึ้นมาทันทีเลย เอ่อมีน้าชายคนหนึ่งที่เขาเคยรับทานเอนไซม์อยู่เขาเป็นตำรวจ เอ่ออยู่ที่จังหวัดสุโขทัย น้าชายก็เคยทานเอนไซม์มา พอมันรู้ว่าเราผ่าตัดเขาก็โวยวายใหญ่เลยบอกว่าเอ็งรีบไปผ่าตัดทำไมไม่รีบมาบอกก่อนถ้ารีบมาบอกก่อนเนี่ยจะรีบให้ทานไอเอนไซม์ตัวนี้แล้วไม่ต้องผ่าตัดเลยด้วยซ้ำเราตอนนั้นเราก็เป็นเยอะแล้วเราก็ไม่ค่อยเชื่อคุณน้าเข้ามาบอกเลยบอกว่า ไม่ต้องกังวลนะมอมกินดูแล้วเหนียว จะเป็นไงเหนียวรู้ ตอนนั้นก็ไม่เชื่อไม่เชื่อเลยบอกจะไหวไหมเนี่ยหมอถึงขั้นนั้นอีกรอบแล้วนะเนี่ย อ้าวกินก็กินไม่มีทางเลือกอื่นมากมาย <laughs> เราก็ต้องไปพึ่งทางอื่นนะครับเราก็เหมือนกับว่าเราก็ไม่มีทางเลือกมากแล้ว ก็เราก็ลองกินดูแล้วเราไปตรวจรอบสองคือตอนนั้นน่ะ หมอจะเอาเข้าห้องละ เหมือนกับว่าเขาก็ไปเอา เอาชิ้นเนื้อเราไปตรวจอีกทีหนึ่งเพื่อยืนยันเนี่ยนะเขาว่าก็ว่ามีแต่ว่าวันวันที่ไปเตรียมตัวที่จะเข้าห้องเนี่ย มันจะมีการประชุมแพทย์แล้วเขาก็จะส่องกล้องดูเรา เอาส่องกล้องเข้าไปแต่เขาก็จะรู้สึกตกใจนี่ทำไมมันไม่เห็นมี มันมันหายไปไหน มันมันปกติ คือมันเหมือนเซลล์สภาพปกติแต่เขาก็ยังตกลงว่าจะผ่า จะผ่า พอมาถึงตรงนั้นเราก็เลยว่า ไม่คงคงขอขอไม่ผ่าดีกว่าลองทางเลือกทางอื่นดีกว่าเพราะว่าถ้าผ่าแล้วก็ยังต้องไปทำรังสีรักษากับเคมีบำบัดอยู่ ไม่เลี่ยงตรงนั้นไม่พ้นเราก็เลยเอาตกลงไม่ผ่าเลยคุณหมอเขารับบอกเลยนะครับว่าเขาไม่ได้รับรองว่าจะหายหลังจากผ่าตัดหรือว่าทำรังสีรักษาและเคมีบำบัดแล้วแต่เขาบอกเพียงแต่ว่ามันจะช่วยให้การพยากรณ์โรค ง่ายขึ้นหรือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแค่นั้นไม่รับรองว่าจะหายทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยเราก็ต้องเลือกทางเลือกที่เราน่าจะรอด <laughs> ก็ปรากฏว่ามันกินมาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ก็ กินมาได้ เกือบสองปีละ ก็รู้สึกว่าแข็งสมบูรณ์แข็งแรง ดีทุกประการทำงานได้ปกติทำงานหนัก ใช้สมองหนักเหมือนเดิมได้ทุกประการ เมื่อก่อนเนี่ยจะ ผอมกว่านี้ตอนนี้ก็คือแบบสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทานอาหารได้เล่นกีฬาได้โอ้ตอนก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้ออกกำลังกายแบบหนักๆเลยตอนนี้ก็คือแบบว่า เหมือนกับว่าเล่น เล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายที่มันค่อนข้างใช้แรงได้มากขึ้นแล้ว
คืออะไรคะ
ก็ไปพวกวิ่งพวกเอ่อตีแบดมินตันหรือว่าปิงปองอะไรเงี้ยครับสมัยก่อนนี่คือแบบเดินอย่างเดียวครับไม่กล้าออกกำลังกายหนักๆเลย ก็มันทำให้ชีวิตที่แบบเรียกว่า เรามาถึงทางตันทางนึงอ่ะ กลับว่าได้เหมือนว่าพลิกฟื้นกลับคืนมา ให้ใช้ชีวิตโดยปกติได้อยากจะบอกว่าถ้า มีโอกาสได้รับทานเนี่ยคุณก็ได้รับทานเอนไซม์นะครับคุณก็จะติดต่อกันในขณะที่โดสที่ถึงนะครับในปริมาณที่พอเหมาะกับตัวเองเนี่ยคุณก็จะรู้เลยว่ามันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกับร่างกายของคุณ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับอย่างอื่นด้วยแล้วก็ทานด้วยแล้วก็จะรู้ได้เลยมันสัมผัสได้อะ มันสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจนอะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องพิษภัยอะไรอะครับ นอกจากตัวเอนไซม์ที่เป็นประโยชน์แล้วก็ยังมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์จากธัญพืชแล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆที่จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะครับ อย่าคิดว่าเรายังหนุ่มเรายังแข็งแรงไม่เป็นไร อย่าดูถูกนะครับก็อยากให้แต่ละคนเนี่ยได้มีโอกาสดูแลตัวเองก็ขอแนะนำเนี่ยครับเอนไซม์นี่นะครับที่จะเป็นเพื่อนเดินทางไปในชีวิตของเรา ครับ
สนับสนุนโดย กรีนไซเบอร์
เราพบว่าในประเทศไทยเนี่ยจะมีโรคมะเร็งขึ้นใหม่เนี่ยประมาณปีละ หนึ่งแสน รายนะครับ แล้วก็เป็นผู้ชายประมาณครึ่งหนึ่งและผู้หญิงประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ในผู้ชายนั้นจะเป็นมะเร็งมากคือมะเร็งที่ตับนะครับ แล้วก็มะเร็งปอด แล้วก็มะเร็งลำไส้ ส่วนผู้หญิงนั้นจะเป็นมะเร็งปากมดลูก และก็มะเร็งเต้านมเป็นส่วนใหญ่นะครับในทางการแพทย์ปัจจุบันนี้นะครับ ในการรักษามะเร็งจะมีวิธีการหลักอยู่ สาม วิธีนะครับ คืออันที่หนึ่งเนี่ยก็คือการใช้การผ่าตัดเพื่อเอาก้อนมะเร็งออกนะครับ คนที่สองนะครับ เราจะใช้วิธีเรียกว่าใช้สารเคมีเพื่อไปทำลายเซลล์มะเร็งนะครับ อันดับที่สามนะครับคือการฉายรังสีนะครับ ฉายรังสีเพื่อทำลายเซลล์มะเร็ง ซึ่งบางตำแหน่งอาจจะอันตราย เพราะฉะนั้นในการรักษามะเร็งเนี่ยจึงขึ้นอยู่กับระยะของผู้ป่วย ระยะที่หนึ่งคือมะเร็งไม่เกินสองเซนติเมตร สามารถที่จะผ่าตัดออกได้ โอกาสที่ผู้ป่วยจะหายก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะที่สองคือ สองถึงห้า เซนติเมตร การผ่าตัดอาจจะไม่หมดก็ได้นะครับ แต่ก็ยังโอกาสหายเยอะอยู่นะครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นระยะที่สามคือมะเร็งเกิน ห้า เซนติเมตรขึ้นไปเนี่ย บางครั้งก็ผ่าตัดได้ไม่หมดนะครับ เพราะก็มันจะใหญ่มาก โอกาสรอดก็ประมาณสัก ห้าสิบห้าสิบ นะครับ แต่ถ้ามะเร็งระยะที่สี่คือมะเร็งที่กระจายออกนอกอวัยวะแล้ว เพราะฉะนั้นมะเร็งระยะที่สี่โดยทั่วไปนะครับ ก็คือ จะเสียชีวิต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะรอดเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ปัจจุบันนี้ก็เลยมีแนวคิดขึ้นใหม่นะครับ ว่าการรักษามะเร็งโดยการใช้พึ่งการรักษาเช่น ใช้มีดคุณหมอมาผ่าตัดให้เรา ใช้ยาคุณหมอมารักษาให้เรา ใช้เครื่องรังสีมาฉายให้เรานะครับ คือเป็นการพึ่งจากข้างนอกเนี่ย เราพบว่าประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นระยะที่หนึ่งก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ พอระยะที่สองก็เหลือสัก เจ็ดแปดสิบ ระยะที่สามก็เหลือ ห้าสิบ ระยะที่สี่ก็เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในกรณีอย่างเงี้ยการรักษาถ้าจะให้ผลดีขึ้นเราพบว่าอันที่หนึ่งคือร่างกายผู้ป่วยหรือระบบอิมมูนในร่างกายจะต้องดีขึ้นด้วยใช่ไหมครับ คือเป็นการรักษาสองทาง คือคนไข้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้แข็งแรงดูด้วย แล้วก็ทางคุณหมอก็ช่วยคนไข้ด้วย เป็นการช่วยกันทั้งสองแรงนะครับ ทีนี้คนไข้ร่างกายคนไข้นั้น อันที่หนึ่งเนี่ยจะป้องกันหรือทำลายมะเร็งได้อย่างไร เพราะว่ามะเร็งนั้นเกิดจากสารพิษข้างนอกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ร่างกายจะต้องมีระบบ ต้านอนุมูลอิสระอย่างเพียงพอที่จะสู้กับ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถช่วยได้ด้วยการเสริมร่างกายให้มีเอนไซม์อย่างเพียงพอเพื่อให้ไปช่วยย่อย ตัวโปรตีนที่เคลือบเซลล์มะเร็งนี้ออกนะครับเพราะฉะนั้นภูมิต้านทานของร่างกายก็สามารถที่จะทำลายมะเร็งช่วยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาแนวใหม่นะครับเรียกว่าเป็นการใช้อิมมูนของร่างกายเสริมไปกับการรักษาระบบแผนปัจจุบันนี้น่าจะเป็นการรักษาที่ทำให้ประสิทธิภาพการรักษาโรคมะเร็งได้อย่างดีที่สุดนะครับ
สนับสนุนโดย กรีนไซเบอร์